เพื่อนๆ มีใครเห็นโทรศัพท์เราไหมอ่ะ
ไม่เห็นนะ
หรือว่าเผลอหยิบติดมือไป
พิมพ์ อาจจะมีคนขโมยไปแล้วก็ได้นะ
ใครจะขโมยครับ
เพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านก่อนนะ
อ้าว
หยุดก่อน จะไปไหนหรอ
ฉันก็ รีบกลับบ้านไงทำไมหรอ
นั่นดิ อิงจะกลับบ้านแล้วจะไปห้ามอิงทำไม
ก็อิงอ่ะจะรีบกลับบ้านตอนที่พิมพ์กำลังหาโทรศัพท์อยู่ แต่นั้นมันไม่แปลกไปหน่อยเหรอฮะ
ฮะ อะไรครับพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
แต่ก็เพื่อความสบายใจให้ฉันค้นด้วยนะ อิง นี่โทรศัพท์ใครอ่ะ
เออ
เฮ้ยอรุณสวัสดิ์พิม
อรุณสวัสดีจ้า
เป็นไงบ้างเมื่อคืนนอนกี่โมง
โอ้ยกว่าจะกลับถึงบ้านนะรถติดมากเลยกว่าจะได้นอนอ่ะมีตี
โอ้โห
2ตี 3แน่
ไปไหนเนี่ย
ก็ไปคอนเสิร์ตไง
เออขอดูรูปคอนเสิร์ตหน่อยดิ
นี
โห่ยทำไมชัดแบบนี้อ่ะ
ใครอ่ะไม่เห็นจะหล่อเลย
เฮ้
เฮ้ย
ย
พูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เออครับเขาหลอกกว่านายเยอะมากเลยโอ้
จริง นี่ที่ชัดขนาดเนี้ยก็เพราะว่าฉันอะใช้ iPhone 15 ถ่ายไง รู้ไหมมันซูมได้ไกลมากแล้วก็ชัดมากเลยนะ
โหอยากได้มากเลยอ่ะ iPhone 15
ตกลงคนนั้นคือใครอ่ะ
โอ๊
โอ้
ย
ย
นี่พวกเธอคุยอะไรกันอยู่หรอ
อ้าว
เอออิงเนี่ย
อรุณสวัสดิ์อิง
พิมพ์อะไปคอนเสิร์ตใช่ป่ะแล้วก็ใช้ iPhone 15 ถ่าย Gemini 4 อะชัดมากเลยอะ
นี่ไง
เนี่ย
อุ้ยหล่อมากเลยอ่
ชัดไหม
เออเนี่ยแบบเวลาฉันไปคอนเสิร์ตนะนั่งก็ไกลซูมก็ซูมไม่ถึงอ่ะ
ะ จริงไม่เห็นหน้าชัดแบบนี้เลยอ่ะ
จริง
นี่
โหยเราอยากได้บ้างอะ iPhone 15
เธอเก็บตังค์ซื้อสิ
เก็บชาติไหนถึงจะได้อ่ะอิงอยากได้ป้าซูมก็ชัด
อ๋อ เอออย่า
แล้วตกลงเขาเป็นใครอ่ะ
โอ๊
โอ้
ยครับ
ย เออพิมพ์ขอดูรูป Gemini 4 อีกทีดิ
เออดีดีอ่ะเอาเลย
เออพิมพ์โทรศัพท์เธอมันล็อกไปแล้วอ่ะ
ก็ใส่รหัสดิ
รหัสอะไรอ่ะ
วันเกิดฉันอะ
อ๋อ อุ้ยหล่ออ่ะ
ฮะใครเขาเอาวันเกิดมาเป็น password อะฮะโง่จัด
โอ๊ยครับทำไมพูดอย่างนี้เนี่ยฮะ
เอ้าก็เดี๋ยวมีคนขโมยโทรศัพท์อยู่แล้วก็แอบดูข้อมูลลับๆของยูหมดเลยนะเดี๋ยว
โอ๊ยครับนายอ่ะไม่รู้เรื่องขนาด
จะรู้สึก
เออ
Gemini 4ยังไม่รู้จักเลย
จริงชีวิตนี้จะไปรู้เรื่องอะไรอ่ะ
เออนั่นดิโว้ย
ใช่ค่ะเราไม่รู้เรื่อง
ฉันรู้นะเจมส์โฟร์คือใคร
อ่ะคือใคร
ใคร
นักบอล
โอ
โอ๊ย้โอ๊ยแต่เขาก็เป็นนักบอลจริงๆนะ
ย จริงแต่เขาเป็นไงวะนะ
จริงโฟร์เป็นนักบอลของจุฬานะจะบอกให้
ฮะ
เออใช่ใช่ใช่
ไอ้แบทจุฬายังไม่รู้จักเลย
รู้จักไหมจุฬา มันไม่รู้จักจุฬาเหรอโหยครับนายนี่ไม่รู้อะไรเลย
จริง
จุฬาคือเหล้าเหรอ
โอ๊ย
โอ้ยอันนั้นสุรา โอ้
ยังไงก็หลอกกว่านี่
โห
โอ๊ย โอ๊ยไม่ได้เสี้ยวจะมีนายสปริงตั้งเลย
เห่าตกหมดแล้วไม่
การถ่ายโอนความร้อนนะคะ ของอุณหภูมิที่เราต้องการอย่างเช่นน้ำอุณหภูมิต่ำมาผสมกับน้ำอุณหภูมิสูงเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะ เด็กชายครับ
ครับ
น้ำผสมกันจะเป็นยังไงครับ
หก
เด็กชายครับ
ว้าว1 บวก 1 เท่ากับ 2ครับ
วิชาวิทยาศาสตร์เธอจะมา1 บวก 1 เท่ากับ 2แล้วนี่เธอทำอะไรเธอทำอะไรครูถามว่าน้ำอุณหภูมินี่เธอมา1 บวก 1นี่เวลาเรียนเธอเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเก็บเดี๋ยวนี้ นี่ตาเก็บพิมพ์ใครมีโทรศัพท์บนโต๊ะเก็บเดี๋ยวนี้เก็บเลยค่ะเก็บลงเก็บ
แต่หนูไม่ได้เล่นเกมเหมือนคำนะคะครู
ไม่ได้เล่นเกมก็เก็บโทรศัพท์ไม่จำเป็นต้องใช้ตอนเรียนหนังสือค่ะเก็บ
แต่ถ้าเผื่อว่ามีคนติดต่อมาทำไงคะ
ไม่ได้ห้ามติดต่อเวลาเรียนถ้าติดต่อผ่านครูนี่เก็บเดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยว
แต่ว่า
ยึดมายึดเลยยึดเลย นี่ตาเก็บยังครับเก็บยัง
เก็บแล้วค่ะ
นี่เวลาเรียนตั้งใจเรียนไม่ใช่เอาโทรศัพท์มาเธอติดต่อธุรกิจอะไรนักหนาถ้าเป็นนักเรียนก็เรียนหนังสือไม่ใช่นักธุรกิจเข้าใจไหม
อุ้ยแต่หนูก็ทำงานหาเงินนะคะครูเลี้ยงชีพอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะหักคะแนนแล้วนะเถียงครูแบบเนี้ย
อุ้ย ไม่มีงานค่ะไม่มีงาน
วันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปพักทานข้าวได้นะคะ
เย้ รู้สึกสดชื่น
ไม่สดชื่นได้ไงหลับทั้งคาบเลย
หรอ
นี่เป็นไงฮะครูสอนแล้วรู้เรื่องอะไรบ้างไหมหลับทั้งคาบเลยโอ้ยเด็กชายครับเนี่ยมิน่าสอบตกตลอดเวลาอ่ะไปกินข้าวค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัส
สวัสดี
สวัสดี
ดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณครู
รีบไปจองโต๊ะอาหารเร็วไม่งั้นจะเต็มแล้วนะ
เฮ้ยจริงด้วยเมื่อกี้ครูบอกเพื่อนๆถึงรีบไปจองโต๊ะก่อนนะเดี๋ยวโต๊ะเต็มไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยลืมโทรศัพท์
ไป อุณหภูมิของแต่ละสถานที่นะคะนอกจากขึ้นอยู่กับเวลาแล้วยังขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยที่ร่มมันก็จะอุณหภูมิต่ำกว่าที่แจ้งไงเพราะว่ามันอาจจะมีต้นไม้คอยดูดซับความร้อนอะไรแบบนี้ อ่ะวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนกลับบ้านได้นะคะกลับบ้านได้ค่ะ เด็กชายครับถ้าครูไม่ประกาศว่ากลับบ้านเธอจะตื่นไหมนี่หลับมาทั้งวันเลยแล้วกลับบ้านตื่นใช่ไหมอ่ะเวลาเรียนคือเวลานอนอย่างนี้ว่าไปโอ้ยเอากลับบ้านค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่จัดเก็บหนังสือให้เรียบร้อยสมุดการบ้านเอากลับไปทำ
ค่ะ
ปากกาดินสอโทรศัพท์ iPad อะไรเนี่ยเก็บไปให้เรียบร้อยนะจ๊ะไม่ใช่มาทิ้งไว้โรงเรียนหายไปไม่รับผิดชอบนะจ๊ะ
ค่ะครู
ส่งโทรศัพท์เก็บให้ดีiPad
ค่ะ
โทรศัพท์รู้จักแต่โทรส่งคืออะไรไม่รู้จัก เพื่อนๆมีใครเห็นโทรศัพท์เราไหมอ่ะ
ไม่เห็นนะ
อาจจะไปลืมที่ไหนก็ได้มั้ง
อยู่ใต้โต๊ะเปล่าดูดีๆอ้าว
ดูแล้วนะ ไม่มีอ่ะอิงเธอเห็นโทรศัพท์เราปะ
พิมพ์ก็เอาไว้ใต้โต๊ะไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะดิหรือว่าเผลอหยิบติดมือไป
พิมพ์ อาจจะมีคนขโมยไปแล้วก็ได้นะ
ใครจะขโมยครับ
เออนั่นดิใครมันจะมาขโมยโทรศัพท์ฉัน
มั่วอีกแล้ว
เออเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านก่อนนะ
อืม
หยุดก่อน จะไปไหนหรอ
ฉันก็ รีบกลับบ้านไงทำไมหรอ
นั่นดิอิงจะกลับบ้านแล้วจะไปห้ามอิงทำไม
ก็อิงอ่ะจะรีบกลับบ้านตอนที่พิมพ์กำลังหาโทรศัพท์อยู่ แต่นั้นมันไม่แปลกไปหน่อยเหรอฮะ
ฮะ อะไรครับพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
โอ๊ยครับ โอ๊ยอิงเนี่ยนะจะขโมยโทรศัพท์ฉัน
จริง เออ ขับหรือเปล่าที่ขโมยอ่ะ
เออแล้วโทษคนอื่นเฮ้ยนี่แหละคนตัว คนตัว
ถึงเอาจะร้อนเงินก็ไม่ขโมยซูซีซูซ่านะ
ไหนดูสิ
โอ้ ไม่มีอ่ะพิมไม่มี
บ่อยไงไม่มี
แน่ใจนะ
เออไม่เอาเงินไปเติมเกมหมดแล้ว
ไม่ได้อยู่ที่ครับแล้วจะอยู่ที่ใครอ่ะเอางี้เพื่อความสบายใจเธอมาค้นตัวฉันก็ได้นะ
เฮ้ยนิตาจะบ้าเหรอเธอเป็นเพื่อนรักฉันนะฉันไปค้นตัวเธอทำไมเล่า
ไม่
อ่ะค้นก็ได้อยากให้ค้นก็ค้นมา
เออ มาดีมา
มา ชูแขนขึ้นค่ะ โอเคไม่มี
อะไร
ไม่มีจริงๆด้วยเห็นไหมก็บอกแล้วว่าอย่างเธอไม่ขโมยโทรศัพท์ฉันหรอก
อยู่แล้ว
พิมพ์ ค้นตัวอิงด้วยสิ
ฉันว่าไม่ต้องค้นอิงหรอกเพราะฉันมั่นใจว่าไงอิงก็ไม่ได้เอาไปหรอก
เออไหนๆก็คนครบทุกคนแล้วก็คนอิงไปด้วยไม่เห็นจะเสียหายได้เลย
แต่ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะ
แหมไม่ได้เอาไปแล้วจะกลัวอะไรก็ให้พิมพ์ค้นดิ
ไม่เป็นไรหรอกอิงก็ค้นเพื่อความสบายใจอ่ะจริงๆฉันมั่นใจว่าเธอไม่ได้เอาไปแต่ก็เพื่อความสบายใจให้ฉันค้นเถอะนะ อิง นี่โทรศัพท์ใครอ่ะ เออ หืม iPhone 15เหมือนของฉันเลยอะ
เออเนี่ย สีน้ำเงินของพิมพ์ชัดๆเลยอะแต่ว่ามันไม่มีเคสเธอนะ
เห็นไหมบอกแล้วไงว่าอิงอ่ะเป็นคนขโมย
เออ โทรศัพท์นั้นเป็นของฉันนะ
ใช้ iPhone 15ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ไม่รู้เลย
นั่นดิ นี่ก็เหมือนของพิมพ์เลย เสียเงินก็เหมือนกัน
ของฉันจริงๆ ถ้าพวกเธอไม่เชื่อเนี่ย ก็ลองเปิดในเครื่องดูสิ
ได้ เฮ้ย ทำไมมันเป็นรูปหน้าอิงอ่ะ
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ
ก็บอกแล้วไง ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของฉัน
โหพิมพ์มันแค่วอลเปเปอร์ใครๆก็เปลี่ยนได้ไปดูใน storage ดิ
เออ จริงด้วย แป๊บนะ เฮ้ย ไม่มีรูปเจมโฟนเลยอ่ะ มีแต่รูปอิงกับรูปวิวเต็มไปหมดเลยอ่ะ
พิมพ์
เฮ้ย
ลองไปหาในโซเชียลแพลตฟอร์มดิ อาจจะมี account เธอก็ได้นะ
เออ นั่นดิ IG TikTok อะไรเงี้ย
ดูดูดู ดูดู
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็น acc ของอิงหมดเลยอ่ะ ไม่มี acc ฉันเลยอ่ะ
สบายใจหรือยังพิมพ์ งั้น ฉันขอโทรศัพท์คืนนะ
เพื่อนๆ ฉันคิดว่าโทรศัพท์เนี้ยของอิงแหละ
อ้าว เพื่อนยังไม่มาอีกเหรอ โทรศัพท์พิมพ์นี่ วันเกิดเหรอ เฮ้ย ได้จริงด้วยอ่ะ ต้องลบข้อมูลให้หมด ลบไลน์ IG เฟซ แล้วก็ลบรูป Gemini 4ให้หมด แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนรูปหน้าจอ ถ้างั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ
อืมอืม อืมครับ เป็นเพราะนายคนเดียวเลยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวอิงเขาก็หาว่าฉันไปสงสัยเขาหรอก
เออว่าแต่อิงเขาใช้โฟน15ด้วยหรอ แล้วสีก็เหมือนเธอด้วยอะพิมพ์
เออ อืม
ใช้ตั้งแต่ตอนไหนอะ
โอ้ยนี่ ข้างในโทรศัพท์อะมันก็เป็นข้อมูลอิงหมดเลยนะ
เอาพิมพ์ก็เป็นเพราะเธอไงเธอใส่รหัสวันเดือนปีเกิดอ่ะใครๆก็จำได้ปะ
เฮ้ยพิมพ์ถึงเขาจะดูไม่ฉลาดแต่ครั้งเนี้ยก็ดูมีเหตุผลนะ
อุ้ย iPhone 15ถ่ายสวยจริงๆด้วยอ่ะ อุ้ยไหนรอบนึง อุ้ย นี่พวกเธอ iPhone 15ฉันอะสวยไหม นี่
อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆ
อืมเอาตั้งแต่พิมพ์
อ้าวพิมพ์เธอหาโทรศัพท์เจอหรือยังอ่ะ
โอ้ยยังไม่เจอเลยอ่ะ แต่ว่าเธอไม่ต้องห่วงนะ ฉันอะมีวิธีตามหาโทรศัพท์แล้ว
ฮะ วิธีเหรอ ทำยังไงอ่ะ
เธออยากรู้ใช่ปะ ได้ งั้นเดี๋ยวบอกให้
พิมพ์เห็นแม่เธอบอกว่าจะไปหาแม่หมออ่ะตกลงว่าไงอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
แม่หมออะไรอ่ะ
โอ้ย ก็ฉันให้แม่หมออะทำพิธีแล้ว แม่หมอบอกว่า ถ้าเกิดว่าใครที่เอาโทรศัพท์ไปอ่ะแล้วไม่คืนภายในเวลาที่กำหนดอ่ะ จะต้องมีอันเป็นไป
ฮะมีอันเป็นไปมันหมายความว่ายังไงอะพิมพ์
ก็คนคนนั้นอ่ะ ก็อาจจะมีเคราะห์ร้ายไง เช่น เกิดอุบัติเหตุ อาจจะรถชน ตกบันได หรืออาจจะ
มันอย่างนี้เลยเหรอ เราเวลาที่กำหนดคือมันเมื่อไหร่อ่ะ
เวลาที่กำหนดเหรอ 5
5 วันเหรอ
4 3 2 1
แล้ว
เฮ้ยอิง ในที่สุดก็ยอมรับสารภาพสักทีนะ
เอออ๋อโทรศัพท์ฉันเห็นมันตกอยู่หน้าห้องอ่ะฉันก็เลยเก็บให้
โอ๊ย เลิกโกหกได้แล้ว
เลิก spoil ได้แล้ว
Stop being stupid, bro.
แปลว่าอะไรอ่ะ คือฉันไม่ได้โกหกนะแล้วฉันก็ไม่ได้สตอด้วยคือฉันพูดความจริงนะพิมพ์เชื่อฉันไหม
อิง จริงๆอ่ะ ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นคนเอาไป โอ้ยครับ แล้วฉันควรทำไงดีอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วย เอามา100
โอ้ยมิตรภาพอ่ะ เพื่อนเรา
ช่วยนิดช่วยหน่อยเอง
เออช่วยช่วยช่วยอ่ะ
อะอะไร
ใช้ไฟล์ My iPhone ดิ
เฮ้ย
ฉลาดมาก ขอบคุณนะ มาเร็ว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  ไหนดูดิ
ไหนไหนไหนซูมเข้าไปดิ เฮ้ย มันตึกเรียนเราเลยนี่พิมพ์
เออนั่นดิแล้วอย่างเงี้ยจะรู้ได้ไงว่าอิงเอาไปหรือเปล่าอ่ะ
ก็รอสักพักดิพิมพ์
เฮ้ยพิมพ์
ฮะ
มันออกนอกโรงเรียนเราไปแล้วอะ
เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย
เอ้าไม่ดีแล้ว
เฮ้ย
พิมพ์เธอรู้ไหมว่าบ้านอิงอยู่ที่ไหนอ่ะ
รู้ดิทำไมอ่ะ
ก็รอดูดิถ้าไปอยู่ที่บ้านของอิงอ่ะก็ชัวร์เลย
เออใช่
เออใช่ เฮ้ยพิมพ์
หึ
นี่ฉันว่ามันเป็นทางไปบ้านอิงนะ
เฮ้ย
นี่นี่นี่
เราก็รอดูไปก่อนละกันอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ดูดูดู
A few moments later.
เออแต่นี่มันก็ทางไปบ้านอิงจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย
นั่นไงชัดเลยอิงเป็นคนเอาไปจริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว
ฮะ แล้วทำไมต้องมาหลอกเรื่องแม่หมอแล้วก็ทำพิธีอะไรนั่นด้วยอ่ะ
นี่อิง ครูอ่ะเป็นคนวางแผนบอกให้พิมพ์ทำแบบนี้เองแหละเพราะว่าครูอ่ะอยากให้เธอรับสารภาพแล้วเอามาคืนเพื่อนเอง ไม่อยากถึงขั้นต้องดำเนินคดีนะเธอรู้ใช่ไหมว่าเธอไม่ควรจะเอาของเพื่อนไปแบบเนี้ย
หนูรู้ค่ะครู หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ หนูเห็นแล้วหนูก็ อยากได้ค่ะ มันเกิดกิเลสอะค่ะ
นี่แหละคือเหตุผลที่ทางโรงเรียนน่ะไม่อยากให้เอาของมีค่ามาพวกสร้อยเพชรทองหรืออย่าง iPhone อย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ
อ้าวกลายเป็นว่าหนูผิดเหรอคะครู
ไม่ใช่อย่างนั้นก็ไม่เชิงสมมุติว่าเราเอาของมีค่ามีราคามามันก็ล่อตาล่อใจคนอื่นไงคนอื่นเขาก็ต้องเกิดกิเลสธรรมดาแล้วก็อย่างหนึ่งเราจะต้องดูแลของเราให้ดีอย่าวางทิ้งส่งไงเข้าใจไหม อ่ะอิงตอนนี้เธอสำนึกผิดหรือยังอ่ะ
หนูสำนึกผิดแล้วค่ะครู หนูรู้สึกผิดมากๆด้วย พิมพ์ ฉันขอโทษเธอจริงๆนะ
อืมไม่เป็นไร ฉันให้อภัยนะ
อ่ะ เรื่องคลี่คลายก็ดีแล้วต่อไปนี้ครูขอออกกฎเลยนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอะไรแบบนี้อีกเวลามาโรงเรียนปุ๊บตอนเช้าไปที่ห้องพักครูเดี๋ยวครูจะมีกล่องเอาไว้ให้เอามือถือทุกคนเก็บใส่กล่องแล้วครูจะล็อกกุญแจไว้อย่างดีก่อนกลับบ้านค่อยมารับคืนโอเค
เนี่ยพิมพ์เป็นเพราะเธอคนเดียว
เฮ้ยเป็นเพราะฉันอะไรเล่า
นี่ เรียนไม่ต้องใช้โทรศัพท์ไงดีจะได้ไม่มีใครแอบเล่นเกม
โอ้ยพูดแล้วผมนอนหลับแล้ว
โอ๊ย